เอาละภาวะนี้ด่วนจี เอ่อใช้คำพูดว่า เอ่อ ความมุ่งมั่นความใฝ่ฝันหรือเป้าหมายของท่าน เห็นแสงสว่างแล้วแล้วก็เป็นเป้าหมายที่แบบว่า น่าสนใจ ฮึกเหิมนะฮึกเหิมน่าสนใจท้าทายด้วยนะครับผมท้าทายด้วย สำเร็จไหมสำเร็จสิพี่สนก็จะรวบรัดเลยว่าถ้าถ้าถ้ามันท้าทายจริงท่านสำเร็จไหมท่านทำได้ทำสำเร็จด้วยมีความสุขด้วยมีคน อยากสนุกกับท่านอีกเยอะนะครับผมมีคนอยากสนุกคือเป้าหมายของท่านอะธงของท่านอะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า ความคิดสร้างสรรค์นะท้าทายนะแปลกใหม่นะแล้วมีคนที่อยากจะมาร่วมให้มันสำเร็จได้เงี้ยเยอะก็มีคนอยากจะแบบอารมณ์เดียวกับท่านอะอยากลองของอยากพิสูจน์อะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ก็ อยากอยากจะมาแจมอยากจะมาร่วมปฏิบัติการนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็โอเคอยู่นะครับผมโอเคเลยสนุกสนานเฮฮาร่าเริงอันนี้อันนี้พูดถึงคนที่ feel มัน feel ของคนชอบอะไรที่มันท้าทาย feel ที่ชอบอะไรที่มันแบบว่ามีการแข่งขันมีมีใช้สมองในการประลองยุทธใช้ทักษะประลองยุทธอะไรประมาณความคิดสร้างสรรค์อะไรประมาณนี้ท้าทายน่าจะไปได้ด้วยดีและไพ่ก็บอกว่าไปได้ด้วยดีแต่ขณะเดียวกัน ไปไหนล่ะ ไปได้ด้วยดีแล้วจะไปไหนล่ะมีแนวมีโอกาสที่จะบอกว่าจะต้องเดินทางไกลอีกแล้วไปเก็บ ไปตักตวงเก็บกว่าอ่าไปเก็บไปตักตวงประสบการณ์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ แต่พอไปแล้วดีไหมดีจ้าดีจริงๆมันเป็นโอกาสมันเป็น เขาเรียกว่าโอกาสหลายๆอย่างที่ที่ไปแล้วมันมันได้ประโยชน์ในความคิดสร้างสรรค์เอ่ยประโยชน์ในเรื่องของการต่อยอดประโยชน์ของการ เก็บผลประโยชน์เก็บเม็ดเก็บหน่วยอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เออ มันเป็นการตัดสินใจของท่านอีกทีหนึ่งว่าจะอะไรยังไงแต่สุดท้ายแล้วคือมันดีนะ อืมณเวลานี้จุดนี้ก็คือประมาณว่าดีหมดเลยสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านทำดีหมดเลยแล้วก็ เอ่อ มีคน แอบมองแอบสังเกตสนใจให้ความสนใจท่านเยอะแต่ท่านก็ประมาณว่าจะ อะไรดีเนาะยังไงดีเนาะประมาณอย่างเงี้ยก็คือเอาเป็นว่า ดีหมดเลยนะ ความคิดท้าทายเป้าหมายท้าทายมีคนอยาก มีคนอยากจะมาร่วมร่วมกิจกรรมร่วมโครงการเดียวกับท่านแต่ขณะเดียวกันท่านเองก็ต้องเลือกนิดหนึ่งช่างเลือกแหละตอนนี้อะในเมื่อมีคนมายื่นใบสมัครแล้วเนี่ยท่านก็ต้องเลือกยื่นยื่นใบสมัครมาจังหวะนี้ก็เลือกพิเคราะห์วิเคราะห์ไปเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับผมก็วิเคราะห์พิเคราะห์หรือพิจารณาเหตุและผลสิ่งที่ตาเห็นสิ่งที่มือสัมผัสได้ว่ากันเป็นทีละ step step ก่อนนะครับผม อ่ะนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่ต้องกลัว ท่าน อยู่ในจุด safe zone ไม่ต้องกลัวอะไร ท่านอยู่ในจุด safe zone ละตอนนี้คือ คือทำอะไรก็ดีดีดีนี่คือทำอะไรกำลังดีจะคิดอะไรก็กำลังดีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าเออโครงการของท่านก็แปลกก็น่าสนใจอยู่นะครับผมมันตะมันสามารถที่จะต่อยอด กำไรกำไรเป็นเงินเป็นทองหมดพี่สนจะมองแต่เรื่องเงินเรื่องทองนะเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงของวัยทำงาน วัยกำลังสร้างเนื้อสร้างตัววัยปลดหนี้พี่สนก็เลยสนใจแต่เรื่องงานกับเงินนะครับผมฉะนั้นก็เลยบอกว่าเออตอนตอนนี้เองตอนนี้ท่านก็เหมือนกันคือ จะจับงานจะจับเงินหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ได้มันก็สำเร็จ คือคิดเงินก็ได้คิดเป็นทองคิดเป็นงานก็ได้คือทุกอย่างตอนนี้ จังหวะของคนต่อยอดได้อะได้นะมันก็จะต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับผม บางคนจังหวะนี้นะอาจจะเจอคนรักหรือคนถูกอกถูกใจกัน ใช้คำพูดนี้ก่อนถูกอกถูกใจนะครับผมคนโสดก็จะมีคู่อืมจริงเห็นไหม เออนะครับผมคนโสดอาจจะมีคู่รอมานานแล้วอาจจะเจอคู่หรือชัดเจนขึ้นก็ได้หรือเขาเรียกว่า ความสัมพันธ์มันน่าจะชัดเจนขึ้นก็ได้อืมพูดโดยรวมแล้ว เหมือนจะพูดมันเหมือนจะพูดแล้วมันยังไม่ค่อยกรุ๊ปนะแต่แต่ดูจากไพ่แล้วก็คือว่าต่อจากนี้ไปนะครับผมด้วยความเร่าร้อนในตัวท่านด้วยความที่ท่านเป็นคนที่มีไฟนะครับผมเป้าหมายของท่านอาจจะชัดเจนจะสนุกสนานจะเขาเรียกว่า จะเป็นที่น่าสนใจ ตัวท่านเองก็เป็นคนที่น่าสนใจอยู่แล้ว ทำอะไรก็จะมีคนให้ความสนใจและก็มีหลายๆคนอยากจะมาร่วมโครงโครงการเดียวกับท่านแล้วท่านก็พิจารณาเอาแล้วกันว่าใคร เหมาะหรือไม่เหมาะหรือควรจะทำเองหรือจะจะพักไว้ก่อนหรือจะดูไปก่อนอะไรประมาณนี้ให้ดูเอานะครับผมเพราะว่าโครงการของท่านตัวของท่านบุคลิกของท่านตอนนี้กำลังเป็นโชนกำลังเป็นแบบว่าเป็นซุปตาทุกคนให้ความสนใจทุกคนแอบมองแอบชำเลืองแอบนินทาแอบพูดถึงท่านอยู่บ่อยๆนะครับ แม้แต่เรื่องคนรักความรักก็เหมือนกัน ตอนนี้ท่านก็ ด้วยความที่ด้วยความที่ท่านน่ะเป็นคนที่อย่างว่าเนาะมี active ฉะนั้นทำอะไรก็แล้วแต่ก็เลยมีคนสนใจก็เลยมีคนเขาเรียกว่าอะไรล่ะ แฟนคลับก็มีนะกองเชียร์ก็มีนะแล้วก็คนติดตามคนดูคนอยากรู้คนอยากเห็นคนอยากเสือกก็มีเออท่านก็เลย อืมดูเอาละกันว่าจะเป็นยังไงงานก็ดีเงินก็ดีแล้วก็ความรักก็ดีการเรียนก็ดีนะครับช่วงนี้ พี่สนพูดไปเรื่อยๆนี่ไม่ได้ว่าโม้นะคือสรุปจากไพ่แล้วก็ดูจากไพ่แล้วก็ดูไปแล้วว่าตีความหมายไปแล้วว่าจังหวะนี้มันดีจริงๆนะครับผม ดีหมดเลยนะครับผมทำอะไรก็ได้ให้มันเกิดประโยชน์กับตัวเองท่านทำได้แล้วก็ทำได้ดีหมดเลยและขณะเดียวกันในขณะเดียวกันพี่สนอาจจะพูดเร็วก็ได้ มีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุนมีคน support มีคนชักชวนคือไม่ได้ทำคนเดียวได้ง่ายๆหรอกแต่ว่ามันก็ต้องมีทีมมีคนชวนเนาะท่านก็เหมือนกันเดี๋ยวมีคนชวนไปเดี๋ยวมีคนชักชวนไปมีคนแนะนำไปนะ อ่ะใครที่ตกงานใครที่ว่างงานใครที่คิดอะไรไม่ออกใครที่ใครที่ยังไม่มีเงินใครที่จนอ่ะเดี๋ยวสักช่วงรอบรอบเนี้ยรอบรอบ week เนี้ยมันจะมีการ reset restart reborn เกิดขึ้นนะครับผม rebirth อืมพูดผิด แจ้งเกิดใหม่เห็นไหมครับจะมีการแจ้งเกิดใหม่นั่นแสดงว่าท่านก็ไม่ต่างอะไรกับแมวเก้าชีวิต ต่อจากนี้ไปจงรวยจงรวยจงรวยท่องไว้นะครับผมคาถานี้คือจงรวยจงรวยจงรวยครับผม